ตงตงตงเกเกเายเดว่าบนใชื่อมาพรมกันเลยมันตั้มกันนะอันนี้แบบมีอันคือมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้ชื่อทาแม่กะจัใหอแต่ว่าทังทั้งเจ้ามีแต่บ่โดยนีแลอ้วันนี่เลแมแต่แ่แต่นื่อนียังมพุ่นแื่อเป็นปู่ยังอันเดียว ตะปูยังมีบนเร็วตั้งสาวตั้งอย่งเดมแม่ต้องได้มากต้องไดมากต้งได้มากพรเขาอยู่ในินนเ่ยแต่คืออันจมหติวับหัวราบ่มาเองเขาต้องชื่อหมูที่อัย่างใหิ่นบอกเขา่เข้าใจภพาะฉะหินนคือยินเท่นั้นแหละเพราะมันใจตัวหนึ่งกันแล้ว โ okay. อเคน้อ,นอ,อพี่น้องเนาะเปิดคลิปขึ้นมากะน้องๆเพื่อนอ่ามายืนเบิ่งสลู่สลนอยู่พี่น้องเลยเนาะเพื่อนสิวา่าผู้ใดแล้วรถผู้ใดดีมาประชันอ่าเพราะว่าเท่าที่จําได้ดีว่าไอ้โดนเติบได้ได้พี่น้องเนาะมากับพระอาจารย์เพื่อนผูน้ใดเนาะเอาสบายดีบ่าเวียดอ่าเนาะสบายดีทดั้งใดทั้งนั้นก็นล่องเพลงอ้อยอยู่สบายดีนั่งโดยสบายดี นาะแมนแล้วหรือว no. oh, ่าแมนแล้วหรือว่าถึงมองถึงบอดอยู่แล้ววะเดี๋ยวสบายดีอันนั่นอันนั้นคุณน้ากำลัเจาะเลยแมนแมนเนาะโอ้น้องแก้วมานี่พี่สันอ่ะเราเบอเวียดเอร์แรกกะบัดเห็นน้องเพิ่นอีเพท่านี่ก็คุดช่วดูเมื่อแล้วเนาะว่าน้องแก้ววันนี้อ่าเคยบอกตาว่าเคยได้ลุที เมนไว้ละเจ้บอนคือได้รุถีบปะคือได้รุถีบไหนมีเลยไพ่ไพ่ชื่อไห้ไพ่ชื่อไห้บารบินลีบาบินลีเน่น้องยังสถิต่าแกเขามากับพระอาจารย์ตอนน่ะพูพุ่นบด้วยไฟพุ่นอ่าจังหวะเด้อคือว่าอ่าที่ไหนพี่น้องเนาะลืมชื่อแล้วแหละว่าว่าลืมเนาะแต่ว่านี่ได้บารบินลี่พี่น้องอ่ะเนาะที่ไหนก็ กอกลับทักทายสบายดีเนาะกับ่อเม่พี่น้องเอฟซีกันเบิ่อสุขูมสุสคนบ่ว่าอยู่ทางฝั่งเราคนไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำ้ำพี่น้องเนาะวันนี้การือ่ว่ามาฮอดมาเทิญยุดหมยปลายทางแล้วเนาะอยู่บ้านวางคูพี่น้องเ,อเป็นบ้านแรกเนาะที่เป้าหมายว่าสิเข้ามาพี่น้องเนะามะมาฮอดกับจอย์หน้าเพ,ดดพื่อนเพืนอผู้ดีมาถามว่าอู่นดีสั่าหรันงนี้เลยเป็นบบาวบาเวียนโดยรังนีหละ อากาสรุปแล้วมาเมื่อนี้กับเมนอ่าจังไดจฉันนำข่าวดีมาฝากมาต้อนเพิ่นเนาะอ่าเพราะว่าตอนแรกก็ว่าเรื่องผ่าไม่กระจาดแต่ว่าพอดีว่ามีแล้วเพิ่นว่าเนาะก็เลยเอาเป็นเงินเนาะจำนวนหนึ่งให้เพิ่นเมื่อนี้เนาะใจน้ำใจ้องเนาะเพราะว่าแต่คือว่าทางหมู่บ้านนี่เนาะเท่าที่ปตาจือได้กัมี ฮัทเฮือนส่อเทยน้อยหันแล้วก็เฮือนสาวอซุกหันพี่น้องเฮ็แล้วก็เฮื่อจะยิ่งพูดอันึงก่อนะฮัทเซื่อในบ้านพี่นหังนอขับไปมันก็จะเฮ็ดเอาเราถีบไปลงโน่นหันแต่ว่าในบ้านพี่นกออยู่นอพี่น้องเนาะอ่ฮั่าจังใดก็บผมุกขอบใจละลายเด้อพี่นอ้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมกดติดตามให้นอพี่น้องเนาะเพราะว่ามาสองคนรอบนี้ก็ไดพูดว่าเดินทางปลอดภัยเด้อบัดฉัน ไปหน่อยคนแท้อ่าก็ทีมงานเขาอ้ายเพิ่นก็ยังอยู่เซโปดูที่กันพี่น้องเนาะนก็อุ่นใจอยู่พี่น้องเลยกแขอบมุกขอบใจลายเนาะที่อ่าทุกกำลังใจแล้วก็ครับท่วงพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่ามาฮอดมาถึงแล้วก็พานการจุงกระจาดเพิ่นได้แล้วก็เป็นอย่างอื่นเนาะโอ้โอ้าวจัดนะกบจบ่เวียดอะไรไพี่น้องเลยไม่ยังระบาดนี้ไปทั้งไรระบาดนี้ล่ะเออพานั่นพานั่นหึ้ บุคคลชื่ออ๋อสบายดีไหมมึงรู้สบายดีไหมมึงดูโด้ยสบายดีอันอันนี้หรอวะเพิ่นจะไปชื่อมาให้เจ้าน่ะแมนบ่อืเออเออจะดื้อไหมจะดื้อไหมอ่าฮายายสรุปชื่อแบบไหนระบาดเลยขึ้นมาเลยเนาะขึ้นมาหนีบ่อ่า ยาลิ้นเฉียมนั่นนั่นมันเอซิบาทน,ะน่ะเนาะยาลิ้นโอ้โหผึ่นซื้อสั่งกระสีได้เพิ่นบริษัทแนวอมได้เจะทำวันนี้กับบอกเพิ่นเลยแล้วแหล,แลอะอ่าพี่ทอยถอยขึ้นม่นี่บอวีดบอยางคว่ำต่อนี่บอโอ้เพิ่นซื้อแม่ชุล่าอยู่

มอสวัสดีเด้อโดยเนาะพ่อตัวจริงคนละพี่น้องเลยเพราะว่าเข้าไปอันสื่อบ้านให้เพื่อนลังนี่แต่พอดีพอดียินคนบอกว่าคนเห็นเพื่อนแล่โบมีสังกะสีกับกับอันผ้าผ้าแอมเนาะอะไรทุกชาติทำปุ้ยง่ายวะอยากให้มันแล้วนะโอ้โดยโดยนึ่งเป็นปู่เป็นตัวนี้มันทวารปอดใจติดเลย เฮายาดไปกว่าโบนโบใจชื้อมาพร้อมกันหะลือม mm ัน hmm. ต okay um uh ั้มกันนะนะอันนี้แบบมี้อันซื้อมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้ซื้อถ่าไม่เข็ดยา้ใช่แต่ว่าทางทางเจ้ามีดีต่โมโดยมีแล้วตอนนี้เออเหมือนแม่นแม่นแต่ว่าซื้อนี่ยังรุ่งกระเพิ่นแบบชื้อเป็นปูยังอันเดียวตะปูยังก็มีบนแล้วเด้ยังแต่ยังเดียวตอนนี้คือเป็นปู่คับโอ้เจ๋งชั้นเลยเพราะว่าได้มอบเงื่อนในคนแรกนะโดยอ่าแจกอ่ะ จุ่มท่ากันไม่ได้กันไม่จุ่เทกันไม่านเลยไกนโดย่านเรื่องะรกันว่ากันเน่แต่ว่าคือคือคือจิตั้งจิย่อจิตั้งจิย่อมื่อใดไม่เพตั้งไม่ได้เถื่อนโอแตัวลุกลูกพุ่บ่โดยดุมพวกเนี่อต้นนี็นินของข้าเจ้าผลอยู่นะแต่ขาเจ้าเอาเสาเอายังมาไห้ลักษณะคือผลจากตัเือนของเขาเองเดี๋ยนให้เ่็นมา่งีม่ตอนนี้สิมั่งครับ พอเพื่อนพออยู่ต้องในจำออกทองของเพื่อนตามทีถามันฟอมันต้องต้องด้จำออกคนมันํะมันมังได้ก็เลยเพื่นตัดใจไปว่าที่เมืจสังกีตัวรี้ไปมึงฮะปนิดมังตัวนี้บได้เอาแบยังคิดอยู่สังีว่าเอา่อท่้องมีมสาเมตดก็เลยสื่อให้เพื่นตาอยอ้โเหดจัหยิบมันมาแน่แน่แน่เนะแน่แต่ว่า มีขาดเหรือนี่แมนทอไม่เป็นไม่เป็นเป็นปูประมาณจักรแทนเด้่นเนาะทางคุณได้คำนวณให้อยู่บ้าเลื่อนประมาณเลื่อนหนึ่งประมาณอ่อเท่าไรอยู่ดีเนาะได้เจ้าปูดีนี่เส้นเสนหนึ่งบากเกินแสนสามอแต่ว่ามันยาวประมาณห้าเมตรอสูตรเอาห้อซื้อเขาต้องตัดอีกนึ่งโอ้แค่หนึ่งจะสมัดตัดได้เป็นสามทอน โอ้ออจอจะพออู huh. uh ่ดอกเนาะตัว huh. น uh ี้คือตัวนี้นะเพิ่เมาเพิ่ดตัวนี้มันต้องงบลายเนาะบอกมันมันลายยากท่านนยังไม่จะเศร้าแต่ว่าว่าเธอปวดเป็นแต่วี่เด่นเนาะเนาะอยู่กับลูกลูกสองคนอ กำเป็นทำนะเพื่อนเป็นเพื่อนสบายดีเด้อทามีเด้อเนาะมาสองคนห่โดยโดยถ้าก็ขึ้นมาบ่ขึงมาหน้ามาบ้านงคูนี่ชามเทื่อนี่นะบ่กชามเทือ่ชีเทือแล้วเทือ่ยกโดยโดยโดยอัปติแน่ๆกนลายแบวนี้กคุณละขึ้นไปทางบ้านตะลุนตะนางโอ้ตะนางนี่เาแมันอยู่ไกลบ้านมันเคไปจเทืออขี่รถเข้าไปใกบ่ ไก่ก็สมควรอยู่แต่คนทางจะคนทางนี้ว่าจะว่าอะไรเทียููแถวชนวนบัดทังมันเรียบเนาะมนบ้านนี่เห็นผูเห็นยังตกใจบาขึ้นไปงเอาองทางบ้านเขาเห็นฟูเลยเราขึ้นฟูเทางกับบโค้งทางท้งเพียงแค่นี้ก็จะหนวู่มันเป็นผูเพียงมีเพียงนี่เพียงน่อยเชิญเานนไปทางข้างนี้ใชปูเลยยากเน้ ลมกับตั้งอากาศเยนตั้งกับยงคุณเดียวขึ้นจะลงอยู่ระว่างรืมตื้มตั้มอเนอ่เอเอ้เออมออเออเเออเอมเออเออเอเออเอเออเออเะอเอเออเอเออเออเออออเอเออเอเออเเเเออเเอาอเออเออเอเอาออเออเอเออออเอเเเออเยเ ว่าแกตรข่าเข้าานี่เข่ามากั็ทางะอาจานอนกำพึ่งานอยู่เพือไล่กันไปเพิ่งในคอมบุบคอยคอมเมนต์กันเลยี่เขาพ้ใจเขาพามินี่กับอเขาบ้าเนาะพใจไปรับุณเจบุลมีพญเจบุิผนมาอยู่ซิโน่นไปทำอยู่ซิโนทักหาว้ามินี่กับสมัยเจ็ด อันนี้น่ะทักหาบ่ใจโทรหาบ่ใจายเพิ่นบ่ับบ่ิไปกับผู้ใหญ่ใจบุญนี่ว่าสิแก้มาแต่สินูเพิ่นก็พากจเป็นตกันอีกเนาะอากันอีกแผ่่แผ่งสีอยู่นีแพงบ่่เด้อนบินมนเท่าด๋บัเนาะสิาวไว้เตัว่เ็ให้อืนเนาะ คือว่าแล้วน้ะพี่น้องนอ่าก็แต่ละเขตมันบุกอก้นแบบนั้นทางคาชาตัเลซี่นี่แม่นเพรหนึ่งี่สิบ้าโต3 <Even S 2> ่เมตรนี่เพรหนึ่งแต่สามเมตรอาจจะเป็นสิุลเนะแม่นสิบลบก็เดียวมันเดียวกันน้องเองได้บพน้องเกี่ยววันนี้ งอองได้บ่ยอบ่ได้แ่บได้ห้เด้ี <h h はは่เมื่อคืนบุ๊งเมื่อคืนแล้วงัาปลูั้นเราไปตัมันจัักมันนัียู้ด้ัวเป็นเรียบเนี่ต้องในห้องไวกับคักได้นะแม่ตรงในบ่นเจบแล้วเลือกขนาดเป็นเรียบไปก่อนได้ไปเอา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 นาะ ้อเอลยกันเาแนเนี่ยเอาชงช่งีลงขัางนก็ได้ตอนนั้นตอนนับไปนั้ตนไปเลยตัวตัวบางหนูตอนนั้นป้นหันเลยกปะ้รหันเลบุญหันเลยอะไรป้นเลเียนเลียดนี่ห้อย เอาเอายอแค่สเนาะนี่เอาทลงบเดียวเบเบ้น,นักเติด<แ>นในกนตั้งตั้งบ่เปิดหาคือตั้งตั้งบ่หนอกคักได้เนาะ S <S เอาเอาเอ้ยเจ้าเจ้าขอไปให้ด oh ้เ oh, จ uh ้าเด้อเออเด้อเด้อโอ้ยเอาการเอาการเออเก้เกโอ้ชิมเจ้าบอกสั่งกระสีทอดไว้พายเดียวแล้วก็เอาเพนเลียบไว้พายหนึ่งโอ้หวาดเสียวมันจะด้เนาะลองชิมมือเดง๋ยมามามากินกันนาทีรุ่นก้อนเออพูดกินไปนี่บางสีนะขอมาให้มัทอดเสาพี่เลย <c oughs> เอาครับลงบัตรที่นี่ผดเอาไปเลยบ่น,นะไอย้นกะ <c oughs> <c oughs> ็เป็น,นอย่า่ละบัตที่นเอได้มาันี่ <c oughs> <c oughs> <c oughs> Ủa này chia hai đái tử đấy nó Đấy là ăn kìa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn โอ้ยนะผู้ดึงย่ผู้นึงนี่เนาะเนี้เจ้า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 มายืนอยู่นี่นี่เจ้ามาว่าว่ากันมั่จะเข้าใจนะเฮาบัดนี้เนาะย้อก่ามเยอแต่ยื้อ่่ยึตะกูตะกูนั่งลง โอเคเกือบาดเพราะเือบ่น้มากใจยู่บุตลาดที่โโอโอระวังเด้อระวังเด้อกกออกยอกออ บอกลูกเดยาอาเดียวเด้อเออียวนี้ฮักเลยเด้เนาะหอ่ามีหยังกลกับอา้ายเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นมอเียกมองานก่อนเอาโดๆเนาะอย่านใหม่นี่โดดๆอ่าซื่อ2บ่ตาบ้านเฮาเนาะพี่น้องจังได๋กไปบ่ตาติดตามรับชมนี่เด้อพี่น้องเนาะาเนาตแน่มาทางอ้ายเด้อนยิงบ่มงกงเป็นนนเฒ่าสิบ่ทางเก่าแต่ว่า

ปนปิกนิกบรล้ากานทั้งแหกก็ได้กินเขากินํา้วเพื่อนดนาะอเนาะยังกินก็นได้อีแล้วนาอง่น้องเนาะได้ทำกล้องากกนดยนา่เลยเต็มยูขึ้น่าวบ้านกินนี่เคบอเนเราพนักงานบ่เรือรถบริษัทอันพกไดิจาวคนคือกันนะได้อาหารสดมากพี่งานสและเนาะว่าพอเนมาเนาะลมกับผน้กงนที่เปิดบ้านคอลงมานประตูหลังนั้นเป็น มันนี่มันมุกแต่ว่าบทันสิสังีเลยลงกบตเลอเอาชีซออีกอดยบใจที่มันเสียสละเวลามายอให้อยนงพี่น้องอยกันเอาจดกยงเดียวอ่าจังแกเื่อเป็นปูเป็นปูโดยอันนี้มันคไปแล้วแต่ว่าโดนันได้ปัวปัวเพ่นออกมาเนาะ กัหนีกันยังบนในใจสจักเราไปป่าไปจีบัวแล้วโบจำโบยังห้ยมีเมนเมนมากโบได้เอา่านตะปูเนีเมานีตองพานัางสก๊อโบมันนี่ว่านอนสีปูนน่าจปวดจักมือจนกรับว่าอื่นก็ไม่ได้เศ้าเนั้แหล

แต่ว่าแับที่ไน้กรณีอันเพควรจะตั้งชาวตั้งอย่างเดิมเนต้องได้มากตั้งได้มากต้องได้มากเพราะเขาอยู่ในบินคนเ่ยแต่คืออันเมพาะเราผัวเราบัมาเองเขาต้องซื้อหมูชี่ออย่างไม่คนบอกเขาไม่เข้าใจภาษาที่เขงเพิ่นคือยินเท่านั้นแหละเพราะมันใจตัวหนึ่งเลยก็แล้วนะอต้องมีคนจำก็จะมีปูจำว่าถ้ามาปูเพิ่นจับภาพจำไข่ก็ได้อจอดทีนี้ตรงมีคนจับนี่เล แต่ว่าขั้นเข้าเสียด้วยมนจำเป็นต้องได้มากต้องได้มากนั่นแหละมันกับเรื่องเรื่องเงาเนาะวอะไรกันเห็นน้งปูพริกบาดปูอย่างน้องลองจะมาหนีหายไ้กินนั่นด้วยมารอบหนาด้วยเลยปูพักขนาดเนาะบลาชีได้กปลาได้เด้อยเนาะชื่อชื่อแล้วก็ชื่อแบบนี้โอ้ยเนาะ ไงท่องตรวจโถข่อยนีเออได้เนารได้ทั้งนมาเรื่อยเนาะก็มาเรื่อยเดีเพื่นบกื้อกันท่ามู้ไหเพิ่นีงไหนเพิ่น้งไเนี่ยเาวง่้หซื้อเฮียงเน้เบาเฮียงเบาเยียงัเฮียงย อยาน้เพ่อนแมนเปเด้อออัน uh, น uh, uh, ี้ฉันอแกซดักับเด้อเถือนเด้อโอ้ลายดีพี่น้องดไปด้อด้ะเนาะอันี้หูจักอ่ากับทางก้อนเฮียงเพื่อนเนาะพอดอเีเราพบพ้อกันอาก็พอดีแล้วเนาะอันนี้ก็เข้าไปอ่าทางเสโปูนก้อนพี่น้องเนาะเข้าไปหาจองห้องจองยังไหวก่อนเด้ก่อนไปไกล้ไถ่งานดีก็ได้พี่น้องเนาะเข้ามืดมากยากพี่น้องเลย ก็จะพอดีเนาะทางราเลี hmm. Hence, ้ยงเราซื่อเป็นเรียบก่อนเนาะวไม่ไม่ไม่ยังก่อนบานเนาเอื่นเปนเรียบเปเลียบเนาะเรียบแต่ทางกระสีเราเนี่ยยังขาดเรอยังไม่แป้นนะเนาเนาะขาดเรืยๆทางทังั้กาเนาะจัดการน้องจะลงเรียกโรงงานก่อนอตายองก็ได้ขอตัวยกิก่อนเนาะทีละแน่ทางนอกพอทิ่คุปปษัทเนาะเพื่อนรันมี่ก สายอยู่ดินเขาถ้าสิออกก็ต้องจําหีบจําฟองจําออกแหน่สดกไปุุ๊มอกระท่อมอยู่ใหม่พี่น้องเนาะเอาประมาณนี้ฉันพี่น้องเยรายกขอบุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมชมแต่ก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอ่าวาสบดีเนบ๊ายบาย